สวัสดีครับ มโนครับ นักเล่าข่าว <laughs> ก็อย่างที่บอกอะมีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่านะฮะ อืม ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่าจะเป็นเรื่องจริงฮะ เป็นข้อเท็จจริงฮะ ไม่มีเต้าข่าว ไม่มีมั่วนะ คือเช็คมาแล้ว เช็คแล้วเช็คอีกนะฮะ ไม่มีมั่ว คือ ไม่ได้สร้างภาพอะ เล่าเรื่องจริงอะ อืม ประมาณนั้น แต่ก็มันก็มีคนชอบ และก็มีคนไม่ชอบนะฮะ เพราะว่า อ่า อย่างที่บอกอะ โลกเรามันมี มีสองขั้ว ขั้วบวก ขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะ อืม บางทีถ้าคนมันเคมีตรงกันเนี่ย พูดอะไรไปปุ๊บ เขาก็เชื่อ เขาก็ฟัง เขาก็อยากฟัง บางทีถ้าเขาไม่ชอบเนี่ย เขาเห็นหน้าเขาก็ เบือนหน้าหนีละ เลื่อนหนีแล้วนะฮะ คือเคยเจอไหม บางคนเจอหน้ากันปุ๊บ แม่งโคตรถูกชะตาเลย เออ เหมือนกับรู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีอ่ะ ผมเคยนะ รู้จักกันแป๊บเดียวเนี่ย โอ้โห สนิทกันเลย มันเขาเรียกว่าชะตาฟ้าลิขิต แล้วผมคิดนะ ไม่มีความบังเอิญครับในโลกใบนี้ฮะ ไม่มีความบังเอิญ มันมันเป็นเรื่องวาสนาเรื่องนู่นเรื่องนี่นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกอะ ต้องใช้ สติ อย่าตัดสินคนอื่น ด้วยอคติหรือว่าด้วยการที่ฟังเข้ามา จนกว่าจะพิสูจน์ กาลิเลโอครับ กาลิเลโอผมพูดบ่อยๆนะ ความจริงปรากฏเมื่อค้นพบ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน บางคนแม่งทำดีชิบหายว่าเลย เราไม่รู้เบื้องหลังมีอะไรบ้าง นะฮะ อย่างเคยเล่านะ ผมเล่าเล่ามาเยอะ อย่างเรื่องของ คุณยันตะเหมือนกันนะ ยันตะผมก็เคยเล่า ไปค้นดูคลิปเก่าๆผมอยู่ YouTube นี่ก็ค่อนข้างจะดังเหมือนกัน คุณยันตะเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกนะนะ ไปใช้บัตร American Express ที่เมืองนอกครับ ไปรูดบัตร แบทแมนใส่เหลืองฟึบไปเที่ยวซ่อง <laughs> เที่ยวซ่องใช้บัตร American Express ของลูกศิษย์ เออ ของลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็เป็นชนชั้นสูงด้วย เออ เขาบอก แล้วเขาไปเก็บเงินไง บินไปเก็บเงิน อ้าว ไอ้ห่า ไปเที่ยวซ่องนี่หว่า คราวนี้ความแตก <laughs> ความแตกแล้วก็ไม่มีลูกกับนางกระต่ายอีก เออ มันก็เลยแบบ โอ้โห คนหลงกราบหลงไหว้เป็นสิบสิบปีฮะ ถวายเทิดทูนบูชา แทบจะกราบส้นตีนเลยนะฮะ เป็นพระอรหันต์ด้วยนะเนี่ย อรหันต์ ขี่เครื่องบิน ขับรถเบนซ์ ตอนนี้ก็ ไปใส่ อ่า ผ้าคลุมสีเขียวๆ ไว้ผมยาวหนวดเคราลุงลัง อยู่อเมริกา ยังเสวยสุขอยู่ ยังสบายอยู่นะฮะ คนก็ยังกราบไหว้อยู่ ยังศรัทธาอยู่ยังกราบยังไหว้ยังเห็นเป็นพระอรหันต์อยู่เขาก็มีลูกมีเมียอยู่นั่นอยู่อเมริกาเนี่ยสบายใช้เงินสบาย นะก็ไม่ว่ากันมันก็เป็นของสิทธิส่วนบุคคลมัน อเมริกามัน New Freedom ไงป่านนี้ได้ citizen แล้วมั้ง อืมน่าได้สัญชาติแล้วมั้งอยู่นานขนาดนี้ละ ยันตะนะพูดเนี่ยพูดไปพูดมาลามไปนู่นเลย อ่าเรื่องนี้ไม่เล่าไม่ได้ นิตยสารฟอก ระดับโลก จัดอันดับ คนไทยที่รวยที่สุดสิบกว่าคนนะรวยที่สุดรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น เพิ่งจัดอันดับปี สองพันสองเนี่ย แปดมกราคม สองพันยี่สิบสองเนี่ยนะมหาเศรษฐีไทยนะรวยขึ้น <coughs> นิตยสารฟอกเนี่ยผมก็ภูมิใจ ไม่อิจฉาภูมิใจว่าคุณรวยขึ้น ทั้งที่มีรัฐประหารมาแปดปีคุณทำไมรวยขึ้นกลุ่มทุนนะ อันดับหนึ่งครับ กลุ่ม ซี พี ครับตระกูลเจรวนนท์ มีทรัพย์สิน สองจุดหกห้า หมื่นล้านบาทเอ้ยล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทย เก้าจุดสามสาม แสนล้านบาท เขาทำธุรกิจอาหารเครื่องดื่มนะ ซี พี อะ เซเว่นอีเลฟเว่น อันดับหนึ่งของประเทศรวยขึ้นไหมอืม อันดับสองก็คือกลุ่ม กระทิงแดงครับของคุณเฉลิมอยู่วิทยาครับ รวย สองจุดหกสี่ หมื่นล้านเหรียญสหรัฐครับคิดเป็นเงินไทย เก้าจุดสามศูนย์ แสนล้านบาทครับอันนี้ก็ทำเครื่องดื่มกระทิงแดงนุ่งนี้นั่นนะฮะ เนี่ย ขายใหญ่ขายใหญ่ที่ลูกชนคนตายอ่ะหนีคดีอยู่นะอืม เฉลิมอยู่วิทยา อันดับสามครับคุณเจริญสิริวัฒนาภักดีนะฮะรู้นะใครเจริญ ก็พวก เบียร์ใช่ไหมพวกเบียร์พวกเครื่องดื่มใช่ไหม อ่ามีทรัพย์สิน หนึ่งจุดหนึ่งสอง หมื่นล้านเหรียญสหรัฐก็คิดเป็นเงินไทย สามจุดเก้าสี่ แสนล้านบาทครับแสนล้านบาทนะครับ <laughs> นะ ก็ยินดีด้วยคุณรวย นะใครไม่ดื่มบ้างน้ำสิงเบียร์สิงอะเออประมาณนั้น อันดับสี่ คุณสารัตน์ รัตนวดีนะครับ มีทรัพย์สิน หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทย สามจุดแปดเจ็ด แสนล้านบาท อันนี้รวยกับพลังงาน พลังงานโน่นนี่นั่นเกี่ยวกับน้ำมันนะพลังงานนะ ผมยกมาแค่สี่คนพอ เอาง่ายว่าสี่กลุ่มนี่คือกลุ่มทุน กลุ่มทุนที่ว่าเขา เอื้อหนุนอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาเรื่องจริงเอื้อหนุนคุณประยุทธ์อยู่ เอื้อหนุนรัฐบาลเก่าอยู่ทำให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหาร กลุ่มทุนเนี่ย เป็นคนเสบียงนะอย่างอย่างนั้นจะมีเงินมายึดอำนาจเหรอใช้เงินเท่าไหร่โหใช่ไหม เออมีเงินเหรอสมัยก่อนไม่ได้กล่าวหานะสมัยก่อนไป ยึดทำเนียบ ยึดสนามบิน นะเอาเงินมาจากไหนคน เป็นระดับหมื่นคนพันคนนะเอาเบี้ยเลี้ยงเอาเงินมาจากไหนมาจ่ายใช่ไหมใช้เงินทั้งนั้นแหละครับการ การเคลื่อนไหวการอะไรทุกอย่างใช้เงินหมดอะแล้วเอาเงินมาจากไหนก็พวกกลุ่มทุนนี่แหละ ก็น่ะเขาถึงสกัดไงไม่อยากให้พิธาเป็นนายกไงว่าพิธาเนี่ย ถ้าได้เป็นนายกนะ เขาจะ ทำให้เกิดความเป็นธรรมในการค้าขาย กลุ่มทุนนี่ก็คงลำบากอ่ะคงลำบากอ่ะอย่างสุราก้าวหน้าเห็นไหมเขาก็ทำให้ประชาชนทำสุราก้าวหน้าได้ กลุ่มทุน กระทบไหมกระทบแน่นอนเห็นไหมตอนนี้ ขออนุญาตเอ่ยนามพวกสังเวียนพวกเหล้านู่นเหล้านี่ของสุราหมาดำนู่นนี่นั่นของชาวบ้านขายดีขายโคตรดีเลยตอนนี้ผลิตไม่ทันเพราะอะไร เพราะเขาเป็น ประชาชนที่มีโอกาสมีสิทธิ์ ก็พรรคเนี่ยก้าวไกลเนี่ยเป็นผลักดันเนี่ยสุราก้าวหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็สภาไปเนี่ยเดี๋ยวก็โอเคอนุมัติเป็นเรื่องเวลาแต่ตอนนี้เขาผลิตได้ไม่เยอะ ในกรอบกฎหมายกำหนดว่าเอ้ยมึงได้แค่นี้นะมันกดกดหัวเขาไว้น่ะ เอาเอาตีนเหยียบหัวเขาไว้น่ะมึงอ่ามึงต้องนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ไปซื้ออากรมาติดแล้วก็ขายขายได้เท่าที่ขาย มันขยายส่งออกไม่ได้ขยายตลาดไม่ได้แทนที่จะให้พืชผลทางเกษตรเนี่ยมีผลนะอ้อย